คุณทักษิณอยู่ในการเมืองมานาน ไม่เคยเห็นคนมารวมกลุ่มกันด้วยหลากหลายกลุ่มผมไม่ได้พูดถึงจำนวนนะฮะจำนวนมาวัดกันลำบากแต่พูดถึงตัวแทนของกลุ่มต่างๆเนี่ยผมว่าไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้นะฮะ
ตัวแทนมันจะตั้งชื่ออะไรบ้างก็ได้ ผมจะตั้งชื่ออะไรก็ได้
คุณทักษิณไม่
ถ้าผมจะมีตัวแทนยังไงก็ได้ วันนี้ต้องถามประชาชนสิ ไปรังเกียจอะไรก็คุณก็คือประชาชนวันนี้เนี่ยผมคิดว่าออกจากสนามหลวงนะไปตะเวนบอกประชาชนทั่วประเทศเลย ไปบอกเลยอย่าเลือกทักษิณไม่ดีมันเลวยังไงไปบอกเลย นะครับแล้วประชาชนเขามีดุลพินิจที่จะตัดสินว่าจะเลือกผมไหมจะใช้ผมต่อไหม แล้ว การตัดสินของประชาชนถือว่าเป็นที่สุด
เขาบอกว่าเลือกกลับมายังไงคุณทักษิณก็จะกลับมาเพราะฉะนั้นเลือกตั้งก็เป็นเพียงการฟอกตัวแล้วก็เพื่อจะยุติปัญหาทั้งหมดอย่างที่ย้ำ
อ้าว สรุปแล้วเนี่ยเราก็ไม่ยอมรับประชาธิปไตยด้วยการเลือกตั้งใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นคุณทักษิณเดินไปสู่การเลือกตั้งถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้ว2 เมษายนแน่นอนรัฐบาลพรรคไทยรักไทยแน่ มันขึ้นอยู่กับว่าจะเกินครึ่งหรือเปล่าถ้าเกินครึ่งคือคุณทักษิณเป็นนายก
ใช่ครับ
ถ้าน้อยกว่าครึ่งคนอื่นเป็นนายกแต่ไทยรักไทยแน่นอน
ครับ
วาระคือปฏิรูปการเมือง1 ปีบวกลบ
ถูกต้องครับ
3 ยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่แก้รัฐธรรมนูญเสร็จ
ใช่ครับ
อันนี้คือวาระที่ไทยรักไทยประกาศเดิมพันแล้ว
ถูกต้องครับ
แต่เดินหน้าไปอย่างนี้เนี่ย สังคมไม่วุ่นวายเหรอฮะ กลุ่มผู้ชุมนุมเขายังชุมนุมอย่างนี้กลุ่มคนต่างๆเขาก็จะออกมาคนจะตั้งคำถามเรื่องความชอบธรรมของสภาของรัฐบาลมันจะไม่วุ่นวายเหรอ
แล้วจะให้ทำไง ให้ผมยอมใช่ไหม ให้ผมยอมใช่ไหม ผมอยู่ในกติกาแต่ว่าผมต้องยอมคนอยู่นอกกติกางั้นหรือ ตกลงเราวันนี้เนี่ยเราจะสร้างวัฒนธรรมที่คนทำตามกติกาต้องยอมพ่ายแพ้คนทำไม่ทำตามกติกาเราจะยอมอย่างนั้นไหมล่ะ ช่วยบอกผมหน่อยว่าสังคมต้องการอย่างนี้ไหม ใช่ไหมครับ
ฮะมันมี
คือวันนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ย
ฮะ
ผมไม่ใช่ว่าผมเนี่ย ติดยึดนะ วันนี้เนี่ยผมพร้อมเลิกทุกเวลานะ แต่ขอให้มันเป็นระบอบประชาธิปไตยเถอะ ให้มันเป็นวิถีทางประชาธิปไตยเถอะ
บางฝ่ายบอกว่านายกเสียสละได้ไหมเพื่อยุติความขัดแย้งในสังคม
สรุปแล้วก็บอกอีกเหมือนกันว่า คนที่ทำถูกกติกา ต้องเสียสละให้คนที่บอกว่าผมไม่เอาอ่ะผมจะเอาอย่างเงี้ย โดยไม่มีกติกาละ
เขาอาจจะต้องการตรวจสอบคุณทักษิณเรื่องหุ้นเรื่องอะไรต่างๆ
ตรวจสอบเรื่องอะไรอ่ะ วันนี้กระบวนการก็มีไปตรวจสอบหมดแล้วกลต.อะไรต่ออะไรเขาก็ตรวจสอบหมดแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าต้องการกรรมการกลางมาตรวจสอบ
มาตรวจสอบผมทำอะไรผิดความจริงแล้วเนี่ยเอางี้ก่อนนะเอาเรื่องข้อกฎหมายนะผมพ้นจากการถือหุ้นตั้งแต่1 ธันวาคม 43 แล้ว
นั่นคือตามกฎหมายนะฮะเรื่องจริยธรรมอะไรต่างๆเนี่ยที่เขาพูดจากันเนี่ย
แหมนี่ ผมไม่อยากจะ คือผมพยายามจะเป็นคนที่ ใจเย็นนะไม่อยากจะพูดพาดพิงคนดังนั้นก็ ผมเอาแค่นี้ ผมไม่อยากพาดพิงนะแต่ว่าผมขอยืนยันว่าผม ไม่ได้ทำอะไรผิดเลย นะครับทำทุกอย่างเป็นตามกติกาสากลที่เขาทำปฏิบัติกัน
พร้อมให้ใครมาตรวจสอบก็ได้
ได้เลยครับ
ตั้งคนกลางได้ไหมที่สังคมยอมรับนับถืออ่ะเพื่อยุติข้อสงสัย
เอามาเลย ได้เลย
เรื่องขายหุ้นเทมาเสกเรื่องซุกหุ้นต่างๆเอาเพื่อคุณไม่ยอมรับใน
เอาเลย เอาเลยนะ
ศาลรัฐธรรมนูญหรือใครก็ตามเนี่ย เอาคนกลางที่ทุกคนยอมรับ
ใช่ผมต้องยอมรับด้วยนะเพราะคนกลางบางทีหน้ากลางไม่กลางจริงนะ
ใช่ฮะคุณทั้งฝ่ายที่ถูกตรวจสอบก็ยอมรับ
ทั้งแน่นอนผมต้องยอมรับ
ฝ่ายเสนอยอมรับ ตั้งคนกลางมา
เอามา
ตรวจสอบเรื่องขายหุ้น
ทันทีเชิญเลยยินดี ไม่ได้ทำอะไรผิดกลัวอะไร
เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเดินเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งนี้มั่นใจ
มั่นใจ
แล้วก็กำหนดทิศทางเอาไว้แล้ว
กำหนดทิศทางไว้แล้วครับพร้อมรับคำตัดสินของประชาชนทั้งประเทศ
คือการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยก็คือจะให้ประชาชนตัดสินว่าเอาไม่เอาทักษิณ
ถูกต้องครับ
คุณทักษิณพยายามที่จะบอกอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ
คือตัดสินมาตอนนี้ไม่มีพรรคอื่นแล้ว
ไม่มีแล้ว
เอาไม่เอาทักษิณ
ครับ
ถ้าเกินครึ่งก็ทักษิณเป็นนายก
ครับ
ถ้าไม่ถึงขึ้น ไทยรักไทยเป็นรัฐบาลแต่เอาคนอื่นเป็นนายก
ครับ
และเข้าไปในสู่อย่างที่ผมบอก
ใช่ครับ
ตั้งกรรมการมาตรวจสอบทรัพย์สิน
ได้เลยครับ
ไม่ใช่ตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบการขายหุ้น
เอาเลยครับ ยินดีเลยครับ
คนกลางที่คุณทักษิณก็ต้องยอมรับด้วยอย่างที่บอกเนี่ยนะ
แน่นอนครับ แน่นอนครับก็อย่างที่ผมบอกอะว่าตกลงสังคมจะให้คนที่ทำถูกต้องตามหลักกติกายอมแพ้กฎหมู่ไหม ถ้ายอมไหม ถ้าสังคมบอกว่ายอมนะแล้วต่อไปข้างหน้าคนมาเป็นนายกประชาชนเลือกเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะกลุ่มนี้จับมือกันเมื่อไหร่ขาสั่นหมดแล้วจะเอาอย่างนั้นไหมถ้าจะเอาอย่างนั้น ก็
ครับ
คือเราจะต้องให้คนที่ทำถูกเสียสละตลอดเวลาอย่างนั้นหรือ
ฮะเพราะฉะนั้นอย่างคุณบรรหารวันนี้เพิ่งบอกว่าท่านนายก พูดแบบด้วยความรัก เว้นวรรคได้ไหม
ผมมีวิธีของผมผมคิดเลยไว้ในใจเยอะแต่ว่าวันนี้ มันพูดไม่ได้
ฮะ
นะวันนี้ยังพูดไม่ได้แล้ววันถึงวันนั้นแหละทุกคนจะเข้าใจว่าที่ตัวตนของผมคืออะไร
ครับ มั่นใจ
มั่นใจครับโธ่ มัน คุณสรยุทธ์ ชีวิตทุกวันนี้มันคืออะไร ทำงาน คือผมเนี่ยนะผมมีความสุขที่ได้ทำงานให้ประชาชนมีความสุขที่ผมได้ช่วยคนที่เขาด้อยโอกาสคนที่เขาลำบาก ผมมีความสุขที่ผมได้จัดการยาเสพติดที่เต็มบ้านเต็มเมืองเนี่ยออกไป ผมมีความสุขอย่างนั้นแต่หมายความว่าผมไม่ได้ติดยึดนะ วันนี้เนี่ยแต่ผมมีความรับผิดชอบ
ครับ
ที่ไม่อยากจะ ทิ้ง สิ่งที่เป็นความหวังของประชาชนไว้ถ้าเขายังอยากใช้ผมอยู่แต่ถ้าเขาไม่อยากใช้ผมเนี่ยหรือว่าเขาใช้คนอยากใช้ผมน้อยลงเนี่ย น้อยลงมากๆเนี่ยผมก็ต้องถือว่า เอ๊ะ ผมออกดีกว่า
ฮะ
นะครับแต่ว่าผมอยากออกโดยวิถีประชาธิปไตยผมไม่ชอบให้กดดัน คนอย่างผมเนี่ยมันชีวิตมันต่อสู้มาตลอด
ฮะ
มันไม่เคยมันเรื่องต่อสู้นี่ไม่มี ไม่มีไม่ต่อสู้กันแล้วกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอยู่ๆมากดดันกันมาบีบกันมาอะไรกันเนี่ยแล้วผมไม่ผิดเนี่ย ผมออกไม่ได้หรอก แต่ถ้าเป็นลักษณะของประชาธิปไตยหรือว่ามาอยู่กันด้วยเหตุด้วยผลอะไรเนี่ย
ครับ
ผมไม่มีความจำเป็นผมไม่มีความจำเป็นต้องเป็นนายกอะ
อืม
ชีวิตผมไม่เป็นนายกผมไม่ได้ลำบากอะไรเลยนะ
ครับ อืม
แล้วผมจะมีเวลาส่วนตัวผมเยอะมากกว่า3.3 แต่เพียงแต่ว่าเมื่อมันมาแล้วมันต้องรับผิดชอบอ่ะ
นั่นน่ะสิฮะ อืม ครับ
มันไม่ใช่คนไม่รับผิดชอบอยู่ๆก็สะบัดก้นออกไปมันอย่างนั้นมันไม่ได้อ่ะคุณสรยุทธ์
เขาห่วงว่าเรื่องความวุ่นวายต่างๆระเบิดที่เกิดขึ้นจะนำมาซึ่งการประกาศสภาวะฉุกเฉินเนี่ยท่านนายกคิดไง
ก็เป็นเรื่องของการเร่งรัด เป็นการเร่งรัดของฝ่ายก่อการ
รัฐบาลไม่มี ยืนยัน
ถ้าอยากรู้ว่าใครทำก็ต้องไปถาม
ฮะ
ต้องไปถามพรรคพวกที่อยู่สนามหลวง
จะพูดอะไรกับทางฝ่าย พันธมิตรหรือว่าฝ่ายค้านไหมฮะถ้าเกิดมีโอกาสพูดได้เนี่ย
ก็ ผมเนี่ยนะ เป็นคนที่ พูดรู้เรื่อง มีเหตุมีผล แต่ว่าถ้ามาใช้ระบบที่ก้าวร้าว ระบบกล่าวหา แล้วก็มาระบบกดดันข่มขู่เนี่ย มันเสียสถาบัน
อืม
เพราะฉะนั้นผมเองก็พร้อมที่จะ ให้ทุกฝ่ายหันหน้าเข้าหากัน
ครับ
และอยากจะขอร้องว่า ถ้าใครมีอะไรที่ขัดแย้งไม่พอใจผมจากการทำงานก็ดี จากการมี จากความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ดีเนี่ย ผมอยากจะให้มาคุยกันแบบส่วนตัว แบบคนที่รู้จักกันมา และเคลียร์เรื่องเหล่านั้นออกซะ แล้วค่อยมาพูดกันเรื่องบ้านเมือง นะฮะแล้วก็เรื่องบ้านเมืองเนี่ยผมขอให้ทุกคนเนี่ย คิดเถอะครับว่า ทำหน้าที่ในส่วนของเราให้ดีที่สุด
ครับ
นะใครมีหน้าที่อะไรก็ทำหน้าที่ในส่วนนั้นให้ดีที่สุด ไม่ต้องมาแสดงตนว่าเป็นคนที่ อะไรนะ จะมากู้ชาติหรืออะไรเพราะชาติไม่ได้เสียหายอะไรเลย วันนี้ชาติเนี่ยอยู่ในฐานะที่อยู่ในสภาวะที่ดีมาก นะทั้งด้านเศรษฐกิจทั้งด้านฐานะการเงินการคลังของประเทศนะครับ
ครับ
อยู่ในฐานะที่ดีประชาชนก็มีความมั่นคงดีเพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นต้องมากู้ชาติออกไปทำอะไร
ครับ
นะครับเพราะชาติแข็งแรงดีแต่ว่าผมคิดว่าไอ้ความ ที่หลายคนที่อาจจะไปอยู่นั้นเพราะเข้าใจผมผิดเพราะฟังข้างเดียว นะครับหลายคนที่พูดโดยที่ไม่กลัวเลยว่าหมิ่นประมาทยังไงผิด ยังไงเนี่ยก็ผมขอร้องว่า ก็โตๆกันแล้วนะฮะก็คิดถึงบ้านเมืองคิดถึงพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับก็ผมพร้อมที่จะ
ครับ
พูดคุยกับทุกคนอย่างฉันมิตรนะครับแต่ว่า
อันนี้คือการพูดคุยวงใน
พูดคุยทางวงในครับไม่ใช่เป็นการเจรจาเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะเจรจากันในฐานะอะไรกันอะไรกัน
เอาละฮะนี่คือท่าทีของอีกหนึ่งฝ่ายนะฮะท่านผู้ชมก็ใช้ดุลพินิจของท่านนะฮะขอบคุณครับท่านนายกครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
และลาตรงนี้ครับสวัสดีครับ